หน่องปลื้มจิตร์อวดดอกไม้ช่อโตสีขาวพร้อมแคปชั่นชวนสะดุ้ง หลายคนคงรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับหน่องปลื้มจิตร์ ถินขาว อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย และได้มีงานอำลาทีมชาติเป็นอย่างทางการในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผู้ทำหน้าที่ในตำแหน่ง Middle Blocker รูปแบบการเล่นคือบอลเร็ว ปลื้มจิตร์ ถินขาวติดทีมชาติตอนอยู่มัธยมศึกษาชั้นปีที่ สี่ หลังจากติดทีมชาติตั้งแต่ตอนนั้นก็เล่นให้กับทีมชาติมาตลอดจนถึงอายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ ซึ่งงานนี้ก็เหมือนทางด้านปลื้มจิตร์ ถินขาวโดนจับตามองความสัมพันธ์กับนางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียาว่าเป็นอะไรกัน เพราะเปรี้ยวทัศนียาตามไปเชียร์อยู่บ่อยครั้ง จนทำแฟนๆลุ้นหนักมาก ล่าสุดทางด้านปลื้มจิตร์ ถินขาวอวดดอกไม้ช่อโตสีขาวพร้อมกับแคปชั่น กุหลาบขาวคือรักที่บริสุทธิ์ แฮชแท็กคนดี แฮชแท็กคนเดิม แฮชแท็กคนเดียว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาคนเข้ามาแซวกันสนั่นว่าสาวปริศนาคนดีคนเดิมคือใครกันนะ นั่นแน่ ไอ้ยะ คนดีคนเดิมคนเดียว โง่ โอ้ยหวานหมดขึ้นแล้วครับ คนดีที่ไหนนะ คนดีคนเดิมคนเดียวคนไหน โอ้ยน่ารักไม่ไหว คนดีคนเดิม เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ